สวัสดีจ้า แนนซี่จวดจ้าดมาแล้วค่ะพี่น้อง แนนซี่จวดจ้าดมาในเมนู ป่นไก่เคยบ่ค่ะ ป่นไก่ไก่บ้าน ไก่บ้านอยู่อั่นของตานี่แหละค่ะ ตาเลี้ยงก็เลยเอามาต้มป่น คันว่าสิต้มกินต้มส้มเนี่ยก็ต้มได้อยู่ แต่ว่าไก่มันหลายปี <laughs> ก็เลยเอามาป่นพี่น้องกินกับลวกผักบุ้งแก้วพี่น้องเบิ่ง มีแต่ยอดอวบๆ ติบข้าวพี่น้อง กินง่ายๆพี่น้อง แต่ละมื้อขึ้นมานี่คิดหาแนวกินโลด บุ้งแก้ว ป่น อั่น กับป่นไก่ ไก่ก็อยู่รก
ยา
แซ่บๆมาเด้อพี่น้องเด้อ บ่เว้าหลายยายห่าง
ยา
อืม เอาบุ้งแก้ว โอ้ย ลวก
แหน่ ยา แดดจะดอกอื้อนี่แดดยังแดดอยู่อื้อนี่
คำเขา กินให้โลกดู อื้อหือ
อื้อจังนี้จะเสา
มันเป็นหยอดยังไง หวาน
ที่สารหกจะพ่อสิได้กินในนี่หลายหยอดเลย
อิหยัง ป่นไก่ อืม
หาโมงจั่งนอนเออ ตื่นหกโมงมันคือนอนไว
มันอยากนอนแต่เช้าๆแล้วข้อยว่าให้ยายมันมากล่อม
สวยสวยแหน่ กามาแต่เอาหญ้าให้กามันเอา กาก็นอนนำกัน ไปเฮ็ดเวียก
อืม แบบ
จ้าจ้าจ้า อาบน้ำในคลอง กาก็จ้องในมอง
อืม คนกินแซ่บเนาะ
จ้าจ้าจ้า อาบน้ำในคลอง กาก็จ้องแลมอง มาลงมาลง อืม อืม อืม
ผู้ใดไถน่ะ
ดำน่ะ
อืม ยำไผยำนาพี่น้องเอ้ย ยำไผยำนาพี่น้องเอ้ย ยำไผยำนา
ช่วยนอนอยู่คือบ่นอนไป แน่หาวอยู่
กินนมเบิดหลายเด้อ
เนี่ยนะแม่ผมน่ะ
อืมอย่าไปเฮ็ดเด้อ
ข้างหลังหั่น
บ่
หนึ่ง
อืม
แล้วลงที่ไหน
จ้ะ
อืม
คำเขา
อืม
อืม
อืมอืม อืมอืมอืม อืม
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะพี่น้อง เป็นกำลังใจแนนซี่จวดจัดนั่นนะค่ะ สำหรับคลิปนี้แนนซี่จวดจัดกะ อิ่มล่ะ ขอกลับ สวัสดี พี่น้องสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ